คงเป็นพรจากฟ้าให้เราได้มาเจอกัน ความรักพ่อนั้นยิ่งใหญ่กว่าภูผา ตราบจนชีวิตพ่อนั้นให้เจ้าทุกลมหายใจเจ็บเพียงใด ยอมตายได้เพื่อเธอ วันนี้ วันที่สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ผมรู้สึก ถึงความหมายของความเป็นพ่อ พ่อครับ ผมอยากเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงพ่อ ไม่ว่าพ่อจะอยู่ที่ไหน อยู่แห่งหนไหนบนโลกใบนี้ ผมอยากจะบอกให้พ่อรู้ว่า ผมขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณพ่อมากๆ ผมยังนึกถึงบ้านหลังเก่าของเราเสมอ บ้านไม้หลังเก่า ที่สังกะสีหลังคารั่ว เมื่อฝนตกลงมา ที่ไม้กระดานปูพื้นเราลอย เมื่อน้ำท่วม พ่อสอนให้ผมรับทราบรับรู้และเข้มแข็ง กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ พ่อสอนผมในความเป็นพ่อ พ่อสอนให้ผมเข้าใจ พ่อสอนให้ผมฝ่าฟันอดทน วันนั้น ผมอาจจะไม่เข้าใจในความหมายของความเป็นพ่อ ว่าพ่อต้องการหยิบยื่นอะไรให้ผม หยิบยื่นโอกาสดีๆให้ผม หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับผมในวันนั้น แต่ณวันนี้ วันที่ผมได้เป็นพ่อคน ผมได้เรียนรู้ทุกอย่างของความเป็นพ่อคน เลือดของพ่อที่หมุนเวียนในตัวผม ทำให้ผม ถ่ายเทความรู้สึกทั้งหมด ให้กับลูกของผมในวันนี้ ลูกของผมในวันนี้ ซึ่งเป็นหลานของพ่อ คนโต จะจบปริญญาตรี ในเดือนนี้เช่นกัน และคนที่สอง จะจบม หก ในวันนี้เช่นกัน ผมขอบคุณ สิ่งดีๆที่พ่อมอบให้ กับทุกคำสอนที่พ่อสอน กับทุกความรับผิดชอบ ที่พ่อบอกผม เอามาใช้ได้จริง กับทุกความสุขที่พ่อหยิบยื่นให้ วันที่พ่อยังมีลมหายใจ แม้ในวันนี้ พ่อจะเหลือเพียงคำว่าพ่อ ทิ้งไว้บนโลก ผมก็จะจดจำเสมอ เพราะวันนี้ ผมได้ใช้คำว่าพ่อ ที่อยู่ในตัวผม ถ่ายเทความรู้สึก และรับรู้ สู่ตัวลูกของผม วันนี้เป็นวันที่เขาจบการศึกษา ระดับปริญญาตรี และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ม หก เขาก็จะก้าวต่อไปในเส้นทางของเขาต่อไป เส้นทางที่เขาเลือก เส้นทางที่เขาขีด ผมภูมิใจในตัวเขามาก ไม่มีคำใดจะมาเปรียบได้ หากพ่อได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ผมอยากจะบอกพ่อว่า พ่อไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาที่เหลือ ผมจะทำแต่ความดี ผมรู้ ถึงสิ่งที่ผมเป็น ผมดีใจมากที่ได้พ่อเป็นพ่อของผม และวันนี้ที่ผมได้มีโอกาสเป็นพ่อของคน ทุกความรู้สึกต่างๆ ถูกถ่ายเทมาสู่ตัวผม ผมเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมาก ผมรักในตัวผมเอง ผมรักเกียรติ รักศักดิ์ศรี ผมอยากให้จดหมายฉบับนี้ ที่ผมบรรยายความรู้สึกทั้งหมดถึงพ่อ ผมอยากให้พ่อรับรู้ พ่อจะอยู่บนโลกใบนี้หรือจะไม่อยู่แล้วณปัจจุบันนี้ ผมดีใจครับ ที่ผมเป็นลูกพ่อ ลูกของผู้ชายคนหนึ่งที่มีแต่ความร่าเริง ที่เป็นศิลปินในสายตาผม ที่มีศิลปะในการอยู่ร่วมกับผู้คน ที่มีทักษะในการคุยกับคน ที่มีทักษะในการทำงาน ในขณะที่ผมบรรยายเสียง ลงอยู่ในบันทึกที่ผมเขียนถึงพ่อในวันนี้ ผมอยากจะบอกว่า ผมไม่ได้เขียนอักษรหรือสคริปต์ใดๆเลยทั้งสิ้น สิ่งที่ออกมามันคือความรู้สึกของผมทั้งนั้น เป็นความรู้สึกภูมิใจในความเป็นพ่อ และภูมิใจที่ได้เป็นพ่อคน เพราะว่าหลานของพ่อสองคนกำลังจะสำเร็จการศึกษา สิ่งที่พ่อภูมิใจผมในวันนั้น มันก็ส่งผ่านผมถึงวันนี้ มันเป็นความรู้สึกของผมจริงๆ ผมดีใจมาก ที่ได้เกิดเป็นลูกของพ่อในวันนี้ และได้เกิดเป็นพ่อคนในวันนี้ ที่ผมได้ภูมิใจในวันนี้ วันนั้นพ่อเสียสละให้ผมยังไง วันนี้ ผมก็ทำกับลูกผมในวันวันนี้เช่นกัน ทุกความเจ็บปวดที่ผมได้รับ มันเป็นความอดทนในวันนี้ ผมก็ได้รับเช่นกัน ถึงผมจะเจ็บปวดยังไง อะไรจะเกิดขึ้นกับตัวผมในวันนี้ ผมไม่เคยยอมแพ้ น้ำตาที่ไหลลงมากี่หยด ผมไม่เคยหยุดที่จะยอมแพ้ ผมไม่เคยหยุดที่จะต่อสู้ บทความที่ผมส่งถึงพ่อ ผมอยากจะทำจริงๆ ผมอยากจะส่งขึ้นไปให้ถึงสวรรค์ อยากจะส่งขึ้นไปถึงดวงวิญญาณให้พ่อรับรู้ ว่าเลือดของพ่อที่พลุกพล่านในตัวผมไม่เสียเปล่า ผมดูแลแม่ ดูแลครอบครัวอย่างดีมาตลอด ผมเข้มแข็ง ผมเป็นคนที่ ทำดีบ้างไม่ดีบ้าง บางครั้งก็ทำดี บางครั้งก็ทำไม่ดีในความจำเป็น แต่ผมรู้ทุกอย่าง เวลาที่เหลืออยู่นี้ ผมจะดูแลลูกของผมให้ดีที่สุด แต่ผมจะไม่คาดหวังอะไร เพราะผมคิดอยู่แล้วว่าชีวิตคน เรามาเพื่อเจอกันและเราก็ต้อง ไปเพื่อลาจากกันอยู่ดี ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้ เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด วันหนึ่งเมื่อผมไปจากโลกใบนี้ ผมจะเหลืออะไรบางอย่างไว้บนโลกใบนี้ คือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับทุกคน และบทความบทนี้ ก็จะถูกส่งต่อไป สู่ใคร ใครจะได้อ่าน หรือเปล่า ผมไม่ได้คาดหวัง แต่วันนี้ผมได้ทำสิ่งที่ผมอยากจะทำ ผมได้ขอบคุณในสิ่งที่ผมอยากจะบอก
ว่าสิ่งที่เราอดทน สิ่งที่เราเสียสละ
อย่าหยุด อย่าท้อ
สิ่งที่เรารู้สึก เราได้รับมันจริงๆ
อย่าหยุดอย่าท้อ
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปบนโลกมนุษย์ใบนี้
อย่าหยุดความฝัน
ขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวผม ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ที่ดีของผม ขอบคุณคนที่รักผมทุกคน คนที่ดีกับผมทุกคน ขอบคุณภรรยาที่แสนดี ขอบคุณครอบครัวภรรยาที่เข้าใจและแสนดีทุกคน ขอบคุณลูกๆของผมทุกคนที่เป็นเด็กดี ขอบคุณโลกมนุษย์ใบนี้ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ วันที่ผมจากไป ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่า มีอะไรให้เราทำให้เราเรียนรู้เยอะแยะไปหมด แต่ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ เข้าใจและเรียนรู้ และต้องต่อสู้กับความทุกข์ ความไม่ได้ดั่งใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณวันนี้ ขอบคุณ สิ่งที่สำเร็จในวันนี้
อย่าหยุด อย่าท้อ พ่อยังพอมีแรง อย่าหยุดอย่าท้อ พ่อจะทำเพื่อเจ้า อย่าหยุดความฝัน แม้ว่าเคยล้มลง บอกตัวเองเอาไว้บอกหัวใจต่อสู้ไป